หนึ่ง สอง สาม Ranking Show ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการตามหาเบาะแสหมอดูปริศนาว่าใครที่มีประสบการณ์การดูดวงมานานที่สุดกับหมอเอกหมอดูหลังมือและหมอโอเล่ผู้มีญาณสัมผัส หมอดูปริศนาคนที่สามหมอแพทย์หมอดูดวงสาวหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ผสมผสานศาสตร์การดูดวงระหว่างไพ่ทาโร่และลูกแก้วไอยคุปที่เธอคิดค้นขึ้นมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของตนเองจนสามารถทำนายอดีตอนาคตและปัจจุบันได้อย่างแม่นยำหรือนี่จะเป็นงานหนักของ Ranking Team มาติดตามกันต่อเลยครับ
สวัสดีอาจารย์นะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าอัยคุปนะคะ หรืออาทิชาวิไลแก้วค่ะ เจ้าของศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าอัยคุปค่ะ
เมื่อกี้ฟังแล้วว่าอาจารย์ใช้วิธีการดูดวงด้วยศาสตร์ลูกแก้วไอยคุป
อืม
ใช่ค่ะ
คืออะไรครับอาจารย์ศาสตร์ลูกแก้วไอยคุปเนี่ย
จริงๆแล้วนะคะ ศาสตร์ลูกแก้วเนี่ยเป็นศาสตร์ที่อาจารย์คิดค้นขึ้นมาเองนะคะ
อืม
ซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่คิดค้นจากการตกตะกอนความรู้ต่างๆที่เราเรียนมาในหลากหลายศาสตร์
ผมขอดูได้ไหมครับลูกแก้วไอยคุปของอาจารย์เป็นยังไง
แตะได้หมดค่ะนะคะ ลูกแก้วของอาจารย์มีทั้งหมด หกสิบห้าลูกค่ะ
อยากดูด้วยอ่ะ
เอาเชิญมาเลยฮะมาเลยคำว่าไอยคุปนี่หมายความว่าไงครับอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วลูกแก้วนี่คือสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเทพเจ้า
อ๋อนี่ซึ่งซึ่งอาจารย์มีทั้งหมดอยู่ในนี้คือ
เพราะฉะนั้น หกสิบห้า ลูก
หกสิบห้าลูกก็หกสิบห้าองค์
หกสิบห้าองค์ ถูกต้องค่ะ
สมมติถ้าดูให้ให้พี่หอยเนี่ยแหละครับความรักครับ
เอาเรื่องของความรักนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องกูนะ
ก็กูอยากรู้ไง
ได้ความรัก
ความรัก
เอาความรักนะคะลักษณะการดูด้วยลูกแก้วจะต้องกลิ้งที่ลูกแก้วทุกลูกนะคะสัมผัสโดยใช้จิตใต้สำนึก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหลับตาค่ะ
ครับ
เอามือวางไว้ค่ะ โอเค แล้วก็กลิ้งที่ลูกแก้วทุกลูกนะคะ
โอ้ยเป็นลูกแก้วเป็นไงบ้างฮะลูกแก้วเป็นไงบ้าง
เราเนี่ยนะ
นิ่มเชียว
เราเราเนี่ยนะ ไม่ต้องไปหาความรักที่อื่นไหนกูว่าตรงเนี้ยระวังรัก
ขอแสดงความ
เป็นไงฮะ
เสียใจด้วยนะคะ
เอาทำไมอะฮะ
เอ้าทำไมอะครับ
เพราะว่าพี่หอยเลือกได้ลูกแก้วของเทพมินเทพแห่งสายฟ้าค่ะ
โอ้ยพระเจ้าทอเอเวเจอร์
อุ้ย
เทพเจ้าทอ
ปีนี้ก็คงกินแห้วต่อไปนะคะพี่
ไม่หมายความว่าไงอาจารย์หมายความว่าไงคือเป็นเป็นเทพเจ้าสายฟ้า
ใช่ค่ะ เทพแห่งสายฟ้า ความรุนแรง ความผิดหวัง
นี่ไง พี่หอยแล้วเนี่ยเวลา
อืม
ชอบสิเอ้ยเอ้ยก็บอกให้เบาๆ
เออแม่แม่เตือนหลายครั้งว่าอย่าทะเลาะกัน
เพราะฉะนั้นความรักในปีนี้ไม่มี แต่อยากจะรู้ว่าคนรักจะเป็นลักษณะเช่นไหน
ครับผม
อันนี้ตอบได้ค่ะ
มิสอะไรมิสอะไร
เหมือนเหมือนจะเหมือนจะได้คุณครู พร้อมฮะ
กลิ้งค่ะ โอเคค่ะ ลูกแก้วของโพรเมธีอัสค่ะ
ใครเขาเป็นใคร
โพรเมธีอัสนะคะหยิบไพ่ให้สามใบค่ะเดี๋ยวจะบอกให้
คุณไม่น่าถือค้อนได้
โอ้โหไพ่
พี่หอยคะ
ครับ
พี่หอยน่าจะได้ผู้หญิงที่อายุมากกว่าค่ะ
โอ้โห
กล้องเห็นไหมฮะ
มากกว่าพี่
หมายหมายหมายความไงครับอาจารย์
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เป็นม่ายด้วย
นี่แนะนำแม่หนูเอาไหม
แม่พี่ตั๊ก
แกจะเรียกฉันว่าอะไรอ่ะแกจะเรียกฉันว่าอะไร
ไม้ด้วยเป็นไม้ด้วยเอออายุมากกว่านะ
แล้วไม่เราไม่ต้องห่วงแล้วแม่ยิงปืนเก่งมากเลย
จริงหรือเปล่า
ถ้าแก่กว่าพี่นี่ก็ต้องแม่คุณแล้วแหละ
เป็นแบบแนวไหนอ่ะ
แบบแนวออกแนว
รวยไหมเอารวยไหม
รวยค่ะมีตังค์
โอ้ยโอเค
อยู่อยู่ในเมืองไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นอะไรยังไงฮะ
ชาติหน้าอะไรประมาณนี้
เอ่อเอ่อนุ้ย
ฮะ
ไม่ต้องคนเลยแล้วกะคนนี้เลยไหม
ไพ่ที่พี่หอยเลือกมานะคะไพ่ The Moon ค่ะนะคะแล้วก็ไพ่ Hierophant นะคะแล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะไพ่สามใบนี้เป็นตัวสนับสนุนนะคะในเรื่องของลูกแก้วโพเมธีอัสเพราะว่าโพเมธีอัสเนี่ยถือว่าเป็นลูกแก้วผู้ใหญ่เป็นเทพที่เขาเรียกว่าเสียสละเพื่อที่ให้มวลมนุษย์เนี่ยมีชีวิตรอดอยู่ต่อเป็นเทพผู้ปกครองนะคะเพราะฉะนั้นมันบอกถึงคนที่มีภาวะผู้นำเป็นผู้ใหญ่
แต่ถ้ามีหมอดูเคยดูว่าเป็นเพศที่สามเป็นสาวประเภทสอง
ใช่
พี่อาจจะได้
มัมใช่ไหม
จนจนฮะ
แล้วพี่หอยนี่นี่เทพอะไรฮะ
โพเมธีอัส
อะไรนะฮะ
โพเมธีอัส
ใช่หรือเปล่า
ใช่ มีเทปดูได้
มีเทปนะเดี๋ยวกลับไปดูนะ
อันนี้อะไรฮะ
อาเครอนค่ะ
นี่แคนตาลูป
อ่ะโอเคนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่อยู่ตรงนี้เลยอาจารย์ฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอราศีเฮงเฮงปังปัง
ใน
เอาเอาแค่สามราศีเลย
ครับ
ที่อาจารย์คิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเฮ้ยสามราศีนี่คือสุดๆเลยอาจารย์
สามราศีที่ปังที่สุดนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ
ครับ
ราศีแรกนะคะครึ่งปีหลังนี้โชคชะตาของคุณกำลังจะโดดเด่นในแง่ของการเงินได้แก่ชาวราศีกรกฎค่ะหรือผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญค่ะและลูกแก้วของเทวีฮาทอร์
ครับ
เทวีแห่งความรักนั่นเองนะคะอันนี้เด่นในแง่ของความรักและการเงินราศีที่สองนะคะราศีสิงค์ค่ะ
ไอเหรอดีเรื่องอะไรครับดีเรื่องอะไรครับอาจารย์
ราศีสิงห์ได้ลูกแก้วของเทวีไนกี้นะคะเทพีแห่งชัยชนะค่ะเป็นเทพีที่เขาเรียกว่าถือคบเพลิงนำหน้ารถมาศึกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องงานโดดเด่นมากๆนะคะเรื่องงานจะมีเกณฑ์การติดต่อเข้ามาผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมทำอะไรแล้วมีความโดดเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นนั่นเองครึ่งปีหลังนะคะและก็ราศีสุดท้ายได้แก่ชาวราศี มังกรค่ะ
มกราคู่เลย
ผมราศีมังกร
นะคะ
ครับผม
ชาวราศีมังกรได้ลูกแก้วของ
โพไซดอนโพไซดอน
ถูกต้อง
เฮ้ยแม่
รู้ได้ยังไง
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่นุ้ยไปบ่อย
แม่รู้ได้ไง
แม่เคยทำงานที่นั่น
เออ
ลูกแก้วลูกนี้คือลูกแก้วของเทพโพไซดอนจริงๆค่ะเก่งมากๆเลยนะ
มีความ
และ
โอเชียน
อ่านะคะมีความเป็นมหาสมุทรอยู่ในนี้นะคะและมีไพ่ราชินีถือเหรียญประกบค่ะเขาเรียกว่าลูกแก้วเนี่ยจะเป็นคนนำพาในเรื่องของการเงินที่ดีมีนารีอุปถัมภ์ค่ะ
เอาวิเคราะห์หน่อยพี่หอย
คือจริงๆแล้วดูจากศาสตร์ตรงนี้เนี่ยผมว่า ผมว่าสูสีกับอาจารย์หลังมือ เพราะ
อาจารย์เอก
กว่าจะผมว่ากว่าที่เขาจะรวบรวมสามศาสตร์รวมกันเข้าไปเลยอย่างนั้นเลยแล้วว่าต้องใช้เวลาตรงนี้ต้องใช้เวลา
มีทาโร่มีจิตมีลูกแก้ว
ใช่สามอย่างนี้กว่าจะรวบรวมได้แล้วนี่เขาเป็นระดับอาจารย์ด้วยคิดว่าน่าจะมีความยาวนานในการที่เริ่มดูและจนถึงตอนเนี้ย
ลำดับที่
ไม่หนึ่งก็สอง
เอาขอบคุณอาจารย์แพทย์ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
หมอดูปริศนาคนที่สี่หมอดูสาวแสนสวยที่มากความสามารถและโดดเด่นเป็นอย่างมากในวงการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลเธอจะใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับอดีตอนาคตและปัจจุบันของผู้ที่มาดูดวงซึ่งลีลาการดูดวงของเธอมีความแม่นยำและชัดเจนในทุกถ้อยคำ
เวลาอาจารย์ดูดวงให้กับผู้ที่มาดูเนี่ยอาจารย์ดูด้วยไพ่อะไรครับ
ก็จะมีไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะคะแล้วก็ดูจากจิตสัมผัสโดยจะมีเสียงบอกหรือบางครั้งก็จะเห็นเป็นภาพแวบๆโดยที่มีไพ่เป็นสื่อกลางโดยที่ไพ่ไม่โกหกไม่เอาใจใครก็จะพูดตามที่เห็นที่ได้ยิน
ไพ่ออราเคิลนี่คือคืออะไรครับ
ไพ่ออราเคิลนี้ก็จะเป็นไพ่ที่อาจารย์สมบูรณ์สุขเป็นผู้วาดแล้วก็จะเป็นหน้าไพ่ที่เป็นเหมือนเหตุการณ์มากมายในชีวิตประจำวันโดยที่แต่ละเหตุการณ์เนี่ยจะมารวมอยู่ในไพ่แล้วผู้จับเนี่ยถามอะไรก็ได้และจับไพ่ไพ่ก็จะบอกว่าตอนนี้การงานการเงินความรักสุขภาพของคุณเจอเจออะไรโดยที่ออกมาอย่างชัดเจนเลยค่ะ
คือไม่ต้องตีความอะไรเลยเปิดปุ๊บเห็นแบบนั้นเลยความแม่นนี่มันแม่นกี่เปอร์เซ็นต์
คุณซีจะถามเลยไหมคะจะได้ให้ลองจับ
สำหรับตัวผมนะฮะผมผมไม่จับเองครับใครอยากจะเป็นผู้ทดสอบครับ
นุ้ยฮะ
คุณนุ้ยเลยฮะเชิญเลยครับคุณนุ้ยครับอ้าวมา
แต่วันนี้ที่นุ้ยขออาสาดูกับหมอสัญญาเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อะไร
ครั้งที่แล้วหมอเปิดไพ่มาเพื่อนนี่ร้องไห้เลย
ร้องไห้คือ
ตรงหมอ
ตรง
อ๋อปเก้าสองเด้งจ้ะ นุ้ยจะดูไพ่แม่นที่สุดในบรรดาในการดูดวงมาทั้งหมด
หมายถึงว่าถ้าคุณดูกับไพ่
ถ้าดูด้วยตัวเลขวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์จะไม่ค่อยแม่นในชีวิตนุ้ยที่ผ่านมาของนุ้ยต้องดูผ่านไพ่ถึงจะแม่นในความรู้สึกนุ้ยนะฮะแต่ว่าถ้าจะดูแม่นจริงๆต้องดูเรื่องแรกก่อนแล้วนุ้ยสามารถตัดสินได้เลยว่าหมอแม่นไม่แม่น
เรื่องนั้นคือ
เรื่องความรัก
คุณนุ้ยเอามือวาง
ทำอะไรฮะทำอะไรนุ้ยไม่ได้จับใครง่ายๆนะฮะ
เขาจะมึงจะดูไหมเนี่ย
ดูดูจ้ะ
เอามือนะคะจับไว้บนไพ่ค่ะเอ่ยชื่อนามสกุลค่ะ
พูดกับใครฮะ
นุ้ยแป๊บนึงนะ
ดังๆหรือ
อาจารย์ธัญญาแป๊บนึงนะ
พูดในใจได้ไหมฮะ
นุ้ยเดี๋ยวกูตบ หน้าม้าหลุดเลยบ้านี่
หน้าม้ากระจายเลย
ธนวัฒน์ประสิทธิสมพรดังพอไหมฮะ
ไอ้นุ้ยอะไรชื่ออะไรนะ
เฮ้ยอย่าตกใจเขาบอกให้พูดดังๆอ่ะ
นายธนวัฒน์
โอ้ย
ไพ่ไม่เคยโกหกไม่เคยเอาใจใครมีปิ๊งปิ๊งสบตามองมองกันด้วยนะคะจะเกิดจากการเดินทางหรือการมอง
จวด
เจอฝรั่งต่างประเทศ
มีเกณฑ์รัก
สจวต
คุณหมอ พูดจริงปะเนี่ย
ดูสิคะเขากำลังทำอะไรกันอยู่
นั่นคือภาพ
ตั้งแต่ใบนี้แล้วเนี่ย
นี่หยิบขึ้นมาเลยอ่ะ
ตั้งแต่ใบนี้ก็คือมองเริ่มมองเริ่มแบบเริ่มอยากจะมองหาใครสักคนละอยู่ในใจ เริ่มมองมองจะเจอเจอกันจากการเดินทางในใจคิดอยากจะรักใครสักคน แต่ในนี้ค่ะความรักที่ผ่านมาหนีเสือป่าจระเข้ก็รู้สึกว่า กลัวความรักเป็นคนที่อยากมีแต่กลัวเป็นคนใจบุญมากกล่องบุญเวลาจะทำบุญอธิษฐานภาวนาอธิษฐานดีๆกล่องบุญคือบุญกุศลที่เคยทำมาร่วมกันจะหนุนนำให้เจอเจอถ้าดูแบบนี้แล้วมีเกณฑ์จะเจอเจอคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆจะแนะนำหรือคนที่เคยผ่านหูผ่านตามาหรือยังนึกถึงแต่คนเก่าๆแต่ผ่านไปแล้วหัวโบราณเป็นคนคิดเยอะ
กลัวแต่อยาก
คิดแล้วชอบคนที่แบบว่ารับที่เป็นคุณได้ดูเป็นคนร่าเริงแต่จริงเป็นคนถ้านิ่งๆแล้วเนี่ยคุณจะไม่ค่อยพูดกับใครจะเป็นคนที่อยู่กับตัวเองใช้สมาธิหรือความเงียบสันโดษมากกว่า
จริงไหมเรื่องความรักของคุณเป็นคนหัวโบราณอยากมีความรักแต่กลัวความรักจริงไหมหนุ่ย
ก็ถือว่าจริงฮะก็ถือว่าจริงอ่ะสำหรับหนุ่ยก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณหมอพูดมาถือว่าอะตรงใจหนุ่ยดูได้ไหมครับว่าจะเสียตัวตอนไหนฮะหมอ
กำหนดมาเลยค่ะปีนี้หรือปีหน้าหรือปีไหนไหน
พรุ่งนี้ได้ไหมฮะ
เร็วไป
เร็วไปเหรอ
วันนี้
วันนี้
ไหนๆอาจารย์มาแล้วดูดวงให้กับคุณผู้ชมได้ไหมเอาไหมแบบประจำวันอย่างเงี้ยครับอาจารย์จันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ค่ะ
นะเอาเรื่องความรักแล้วกัน
คนที่เกิดในวันต่างๆตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสองห้าหกสองนี้นะคะ
วันจันทร์ก่อนเลยครับอาจารย์
ค่ะคุณกำลังจะตัดใจอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็คุณยังคงฝังใจกับคนเดิมๆอยู่ยังคงคิดแล้วก็เครียดในเรื่องเดิมๆเก่าๆนะคะความรักก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังเครียดอยู่ค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่เกิดวัน
อังคารครับ
อังคารค่ะ ความรักนะคะใครที่โสดมีเกณฑ์ได้เจอเจอพบรักคนถูกใจ และหากใครรักกันอยู่ก็มีเกณฑ์เลื่อนเลื่อนขั้นไปพบคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแสงสว่างสดใสค่ะความรักไม่มีปัญหาเลยนะคะในช่วงนี้คนที่เกิดวันพุธมีเกณฑ์เดินทางและความรักมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอาจจะกำลังเลือกอยู่ระหว่างคนนี้หรือคนนั้น ครึ่งหญิงครึ่งชายอยู่ในช่วงตัดสินใจไม่ได้ลังเลและมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามต่อไปวันพฤหัสนะคะ ยังคงเครียดนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอกหักหรือว่าความเจ็บช้ำน้ำใจในรักที่ผ่านมาคุณมีเกณฑ์รักคนเก่าแฟนเก่ากลับมาวันศุกร์ค่ะคุณได้เคยขออธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องความรักก็มีเกณฑ์ได้มาจากบุญกุศลนะคะวันเสาร์ค่ะคุณอาจจะต้องเสียเงินก้อนให้กับคนรักหรือได้ความรักมาพร้อมเงินก้อนด้วยวันอาทิตย์ชิลๆเลยค่ะเป็นความรักที่รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวรู้สึกเปิดใจครั้งใหม่ได้อย่าง ดีแต่ในนี้หากใครได้เคยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องความรักอย่าลืมไปแก้บนหรือไปทำบุญอย่างที่บอกว่าจะทำค่ะ
สุดท้ายให้เลือกจัดลำดับเลยดีกว่าผมต้องต้องไม่ถามใครผมก็ต้องถามคุณนุ้ยอ่ะ
ฮะ
เพราะในฐานะที่คุณดูดวงกับ อาจารย์ชัญญา
โอ้โห
ในอย่าลืมนะว่าเราว่ากันด้วยระยะเวลาที่ดูมันนานที่สุด
นุ้ยว่าเป็นอาจารย์ด้วยนะไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวเป็นคนสอนด้วยเพราะฉะนั้นต้องเก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์ก็ต้องระดับหนึ่งนะอาจารย์ชัญญาเนี่ยน่าจะสักประมาณ เกิน หกเจ็ด ปีอะนุ้ยว่าสามก่อน
อันดับสามนะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
คุณนุ้ยครับรอบนี้มีแทงกั๊กจัดอันดับแบบ safe ๆให้หมอชัญญาแสนสวยไปไว้อันดับที่สามกันเลยนะครับ